ขยับไปดูพรรคร่วมรัฐบาลอีกหนึ่งพรรคนะคะพรรคประชาชาติ
ค่ะ
มี9เสียงใช่ไหม
ใช่
ได้รัฐมนตรีว่าการ1ที่นั่งนั่นก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องแต่มันน่าจับตาตรงที่ไม่ได้มีแค่เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการแต่ยังมีโควต้าที่นั่งเป็นประธานสภาอยู่
กระทรวงยุติธรรม ใช่แล้วค่ะ
อาจารย์วันนอร์ไง
ค่ะ
แล้วปรากฏที่ช่วงที่ผ่านมามันมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีรัฐมนตรีบางคนหลุดจากเก้าอี้
ตอนนั้นมีชื่อหมอชลน่าน
หมอชลน่านกับคุณสุทินคลังแสงแล้วถ้าสองท่านนี้หลุดแล้วต้องกลับมาทำงานในสภาอาจจะมีการขอเก้าอี้ประธานสภาคืนไปให้กับสองท่านนี้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ได้นั่งปรากฏว่าท่าทีของอาจารย์วันนอร์ที่ออกมาในช่วง 2-3 วันนี้ดูจะไม่ยอม
คือท่านก็บอกว่าไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง
แต่ว่ามันคนละส่วนกันคือเรื่องของการปรับครม.มันเป็นส่วนของทำเนียบแต่ประธานสภามันอยู่ที่สมาชิกเนี่ยเขาเลือกกัน
ค่ะ มันเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติมันควรจะแยกออกจากกันสิแล้วที่สำคัญประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องเป็นกลางไง
มันคนละเสากัน ต้องเป็นกลางต้องไม่ขึ้นกับพรรคการเมืองไหนเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่โควต้าของพรรคใดปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ประชาชาติเขาจัดประชุมใหญ่เหมือนกันแล้วก็ถูกถามประเด็นต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมคะโดยทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะก็พูดถึงการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคครั้งที่1โดยบอกว่าการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่1ปีจะต้องมีการประชุม1ครั้งเพื่อที่จะพิจารณางบการเงินต่างๆและแจ้งให้สมาชิกได้ทราบถึงการดำเนินงานของพรรคประชาชาติพร้อมกับชี้แจงทิศทางการทำงานของสสและพรรคประชาชาติดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมาแล้ว6ปีแต่4ปีแรกเป็นฝ่ายค้านนะมีแค่เนี่ยสมัยนี้แหละคุณผู้ชม7เดือนที่ผ่านมาได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับการทำงานรับใช้ประชาชนไม่ได้ทำงานเพื่อรับใช้รัฐบาลนะคะฉะนั้นพรรคประชาชาติจะต้องแสดงให้ประชาชนได้ทราบพร้อมกับยืนยันว่าการประชุมวันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพรรคแต่อย่างใดพันตำรวจเอกทวียังบอกด้วยนะคะว่าพรรคประชาชาติมีเป้าหมายให้พรรคเนี่ยใหญ่ขึ้นและครั้งหน้าจะต้องรักษาฐานที่มั่น3จังหวัดชายแดนใต้ให้ดียิ่งขึ้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้สสแบ่งเขตมา7คนใช่ไหมแต่รอบหน้าค่ะการเลือกตั้งครั้งต่อไปตั้งเป้าว่าจะได้มากกว่าเดิม2เท่า
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
รอบที่แล้วได้7รอบหน้าจะเอา13นะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าหลังจากที่ประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลสามารถช่วยกันผลักดันพื้นที่ภาคใต้ได้และเชื่อว่าประชาชนต้องการให้มีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนอกจากนี้ปัญหาที่จะต้องเร่งแก้ไข3เรื่องก็คือปัญหายาเสพติดการขจัดผู้มีอิทธิพลและก็การต่อสู้กับความยากจนนะคะทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ที่การประชุมในวันนี้ ในช่วงบ่ายนะที่จะมีการบรรยายพิเศษ
ค่ะ
จากอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาในหัวข้อพรรคการเมืองกับระบอบประชาธิปไตยแล้วต่อด้วยการบรรยายพิเศษของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคในหัวข้อ 6 ปีประชาชาติเคียงข้างประชาชนค่ะ
แต่ฝากฝั่งของพันตำรวจเอกทวีนะคะที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยการปรับครม.ก็เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่เคยมีใครมาพูดคุยกับประชาชาตินะแล้วก็พูดออกมาบอกว่าเราคุยกันในพรรค โควต้ารัฐมนตรีเนี่ยของพรรคประชาชาติมีแค่คนเดียวใช่ไหมคะแต่อยากได้2คนไงพรรคอยากได้2คนจะได้ทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้ถ้ามีข้อเสนอใหม่เพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรีอีกหนึ่งที่นั่งเพื่อแลกกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนักข่าวถามเลยนะว่าโอเคไหมล่ะ พันตำรวจเอกทวีปฏิเสธที่จะให้ความเห็นค่ะแล้วก็ยืนยันบอกว่าไอ้ที่บอกว่าอยากได้2เก้าอี้เนี่ยคือความเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
ของตนเองเท่านั้นเพราะสุดท้ายก็ต้องเป็นไปตามโควต้าแหละประชาชาติต้องรักษามารยาทเพราะมีสสแค่9คนใช่ไหมคะชาติไทยพัฒนาเขาเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่กว่า คือชาติไทยพัฒนาเขามี10คนใช่ไหมเขามีเยอะกว่าประชาชาติดังนั้นถ้าประชาชาติเนี่ยที่มี9คนแล้วจะไปได้อีกเก้าอี้หนึ่งมันก็ดูจะเสียมารยาทหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ เสียมารยาททางการเมืองนะ
ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว
ค่ะ
นอกจากนี้ยังชี้แจงนะคะประเด็นที่มีข่าวบอกว่าจะทวงคืนตำแหน่งประธานของสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภากลับไปให้กับพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่เคยได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยนะพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เคยพูดถึงประเด็นนี้แล้วตำแหน่งประธานสภาเกิดจากการเลือกของสส500คนประธานสภาต้องเป็นกลางทางการเมืองดังนั้นใครก็ตามที่เป็นประธานจะต้องเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเรื่องการเปลี่ยนตัวประธานสภาก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นที่สื่อออกยังไม่เคยได้ยินจาก ของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลเลย เพราะว่าท่านเข้าใจดีว่า ประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องเกิดจากสส500 คนเป็นผู้เลือกนะแล้วก็ ช่องทางการเป็นประธานเนี่ย
ค่ะนี่ทีนี้ไปฟังเสียงของอาจารย์วันนอกันหน่อยอาจารย์วันนอก็ไปประชุมใหญ่เหมือนกันแล้วก็ถูกถามหลายประเด็นเลยนะโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยจะขอโควต้าประธานสภาคืนใช่ไหมแล้วจะสลับให้อาจารย์วันนอเนี่ยไปนั่งเก้าอี้รองนายก
ค่ะ ค่ะ
ดูด้านความมั่นคงชายแดนใต้ อาจารย์วันนอก็เลยตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของการแลกตำแหน่งประธานสภาเนี่ยนะคะแล้วก็ย้ำเลยนะว่าเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมันจบไปแล้วการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นเรื่องของนายกตนเองไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาเป็นเรื่องของสภาไม่ได้เกี่ยวโยงกับฝ่ายบริหารฉะนั้นอย่าเอามารวมกันนี่นะคะส่วนถ้าหากมีข้อเสนอให้ในวันมูฮัมหมัดนอมทาไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพื่อดูแลพื้นที่ภาคใต้แลกกับตำแหน่งประธานสภาล่ะจะยอมหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์วันนอตอบยังไงลองไปดูช่วงนี้ค่ะ
บอกว่าเรื่องประธานสภาจบแล้วเพราะว่าเรื่องการปรับตำแหน่ง รัฐมนตรีก็เป็นเรื่องของนายกก็เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วว่าแต่ว่าเรื่องของ ประธานและรองประธานสภาก็เป็นเรื่องของสภาไม่เกี่ยวโยงกัน
คือตอบคำถามแรกอะตอบ แต่พอถามคำถามที่2ที่ว่าจะให้ไปนั่งเป็นรองนายกดูแลพื้นที่ภาคใต้แลกกับตำแหน่งประธานสภาอันนี้อาจารย์วันนอร์ไม่ตอบคำถามนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังพูดถึงกรณีที่กระทรวงกลาโหมอะค่ะเตรียมเสนอสภากลาโหมเห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมและก็ร่างพรบ ธรรมนูญศาลทหารเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมการกำหนดคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายพลและให้อำนาจนายกสั่งพักราชการได้หากปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการทหารใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุมอำนาจรัฐบาลหรือก่อกบฏโดยอาจารย์วันนอร์บอกนะตนเองยังไม่เห็นรายละเอียดร่างกฎหมายดังกล่าวจึงยังไม่สามารถให้ความเห็นได้แต่คิดว่าการปรับปรุงพรบกลาโหมเป็นเรื่องที่ดีเพราะกฎหมายปัจจุบันตราใช้บังคับตั้งแต่สมัยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่กระทำการรัฐประหารด้วยซึ่งมันก็ยาวนานมาแล้วก็เห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขเนี่ยนะคะส่วนการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวจะสามารถป้องกันการรัฐประหารได้หรือไม่นั้นทางด้านของอาจารย์วันนอร์ก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นบอกว่าไม่ทราบในรายละเอียดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะปรับครม.กันช่วงไหนคุณผู้ชม